ยืนมากับมันในลูกคือยืนกับมันนี้ เอาคือครับคือปาก
พากันมาทางใดนี่เฮ้อ คือมาค่ำมามืดแท้
ยังนี่นะ
เบิ่งดูเมอเออเบิ่งดูทำสำรวจเบิ่งดูอะไรยังแน่มาฝากนะ
ได้ไก่ตาย
เอา
โอ้ย
โอ้ยเนาะ ว่าเป็นบ่ตาบ่อยากจะทำได้ไก่ตาย
กำลังต้มไก่
ขนมแกะแกะ
มากินข้าวก่อน
ขนม
ไก่กับบ่ได้ไก่ตายธรรมดามาทำไก่ตายห่า มาหาสร้างว่าวเขาเจ้าซื้อมาอย่างแพง พี่น้องเอ้ยไปตลาดในเมืองเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็ดำนาก็บ่มีเวลาไปหาอยู่หากินบ่มีแนวกินก็เลยไปในเมือง ไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้ดำนา
ตลาดอัน บ้านเฮาเลยนะ
มันปิดได้หกโมงบ่ทันได้มืดจำปิดแล้ว มันต้องเอาไปสองโมงสามโมงจังซี่นะ
เนาะคือว่าสี่ห้าโมงบ่เขาลง
อืม
ไปก็เก็บ
เขาไปเริ่มบ่ายสอง
เรือ
ไปจนว่าตลาดเขาเจ้าปิดพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ยังได้ยังมากินซะนะ
ได้หมูกับป่าแล้วก็ไก่
ได้อันนี้มากิน
ได้หมูกับป่ากับไก่
เขาอะไรนะ
ไปให้แม่ใหญ่กินกับข้าว
เอาให้ไม่ใหญ่ขนมนะ
เอาเอาเอามานะแม่
ขนมไข่
จักสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อก็
ไก่ต้องมีจะซื้อไก่มากิน
เนาะดำน้าไม่เมื่อย นอกจากซื้อกินเพราะว่าบ่มีเวลาไปหาเนาะ ได้ข่าวว่า
กินข้าว
เฮ็ดละโงกออกเฮ็ดเผิ่งออกพี่น้องเอ้ย
สินอนไปหาเห็ดเลยก็
เอาชินอนไปเลย
ไปหาเห็ด
มื้ออื่นว่าสิไปอัน ไปหาเฮ็ดแต่เช้าหน้าก็อยากดำบัดนี้นะเฮ็ดก็อยากไปหา
เฮ็ดก็อยากไป
เขาสิปฏิสี่ได้
โอ๊ยป่านนั่นตีห้า
ไปเห็นเห็ดตีสี่
ก็มาก่อนเลย
แต่ว่าซุมื้อนี่ตีห้ามันก็แจ้งอะนะ
เออ
เนาะแต่ว่าเฮาก็ไปตีห้าอันแหละตีห้ากว่า เกือบหกโมงฮอดแล้วก็หาก็หกโมงเจ็ดโมงก็มานะก็ไปหมองเก้าแหละพี่น้องเฮ็ดละโงกออกญาติของอันน้องเหมยนั่นพ่อน้องเหมยน่ะอยู่พุ่นเนาะ ที่หมองไปหานะเขาจะไปหากันได้เต็มกระบุงกระต้ามื้อนี้เฮ็ด ละโงกกำลังไข่คือสิแม่นทางก็ออกมื้อสองมื้อ
รถมาก็ได้บักหลาย
ต้มไก่เลย
เอาอยู่ในปัก
ไก่ซื่อๆนะ
ในปักซองนี่ก็เฮ็ดหลายบ่
นี่ โลหกสิบไข่นะ
เออโลหกสิบ โลหกสิบพันพี่น้อง ก็ร้อยกว่าบาทเนาะ
น่า
สับปะรดซื้อมาให้คุณแม่กินอีกแล้ว คุณแม่พูดมากินอ่าสับปะรดกับข้าวพี่น้อง
ผมมีเรียบ
ใกล้แล้วไปใช้ตู้แช่แม่ตู้เย็นก็ได้
เมื่อไปใส่ตู้แซ่บไปเลย กับปะกับมัน หมูนะ
ชูกินข้าวอ๋อคือขึ้นมา
เอาสิเมื่อแล้วบ่มากินข้าวติ
ยังไปสักเครื่องเครื่องแตกอีก
บ่มีเวลาซักเครื่องดอกแต่ละมื้อก็ดำน้ำมาแล้วก็กองกองใส่สุดใหม่เรื่อยๆเมยเสื้อผ้าคอยที่แช่ไว้มื้อนั้นไฟดับนะจะซักให้แล้ว
เอาสก้อนต้มไก่ เอาไปลอกบ่
จอดหน้าบ้านเอามาชิมด้วยเหรอ
ไฟแม่มัน
นี่นี่นี่เอาไปให้อ้ายนี่
โอ้ย
เหมย
เอาเป็นพักก็บ่ให้
กินบ่เบิดกูเลยกินเพิ่นนึงบ่เบิดเบิด
กินขนมมัน
สิเมื่อแล้วนี่นะ
หน่อยเมื่อ
คือบ่อยู่กินข้าวก่อน
เมื่อมันจะไปงมเห็ดกิน
เมื่อยพี่น้องแต่ละมื้อกะ
กินข้าวแล้วก็จะ
หัวโมนหมอนแล้วก็รับโลดกินข้าวแล้วแล้วก็รับ เมื่อย มื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นคือสิวิไผดำนาพี่น้อง <laughs> เพอสินี้ไปหาเห็ด
นาบ่
เนาะ มันแบบว่าเฮ็ดก็อยากไปหา หน้าก็อยากดำแต่ว่าเอาไว้ทีหลังเนาะมาจากดำนา พอเฮาไปเฮาเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าก็มาแล้ว
พอดีลงพอกินข้าวแล้วก็ลง
อืม ก็ไปหาเห็ดก่อนก็ตื่นแต่เช้า
อยู่
แต่ว่าไปหาเห็ดยามนี้เห็ดออกยามนี้นะหาได้เด้เพราะว่า เขาเจ้าดำนาเนาะบ่มีเวลาไปหา แต่ว่าเฮาก็เสียสละดำนาไปหาก็สิ น่าสิได้อยู่คิดว่า
แล้วขี่รถไก่ป่าซื้อยังได้พอแก่ ป่าทำ
อืม
เออ
โอ้ย มื้ออื่นพุละกะตาพุละกะตาแล้วเด้อเมย ไปตามอันไปตามลูกน้องกันมาเด้ออันคู่แฝดนะ
อึกทึกเนี่ยกันแล้ว
ไปหาไว้โลดกระตากับมีดนะ
ไปแล้วแม่ไปบอกมันเขาสินอน
ผมสิแลนคน
เมยมื้ออื่นเจ้าก็ตื่นแต่เช้า
มันบ่ได้ทันไหน
เออนอนแต่เว้น
บ่บอกเขามันมาสิจัก
กระตานะก็เตรียมไว้กับมีดนะผู้ลาน
แค่เอา
เนี่ยว่ามาคนนั้น
กินแค่
แม่น้องเมยกำลังอันต้มไก่อยู่พี่น้องบ่มีแนวกินก็เลยอัน สังหารไก่ตัวหนึ่งเนาะ
เซ็ตไปแล้วต้น
เออต้มไก่ผู้
ต่อไปเวลา
เอาไปช้อนไปใส่
โอ้ยทำอย่าเล่นอย่าเล่นเอาไปใส่ตู้ไก่
ตู้
ชวนไปใช้ทำไม
เอาไก่ตายมันมีหัวใช่
เอาไปใช้ห้า
ไปไปเดี๋ยวเตรียมกินข้าวพี่น้องเพราะว่าแม่น้องเมยกำลังทำกับข้าวอยู่ทงเอียงสันเมยน่ะนะ
เออหัวสะอาดว่ะ
สลอยสิเมื่อแล้ว
กินข้าวซ้ำดู
เออ
ไม่อยาก กินยังกันแล้ว ไม่อยาก
เดี๋ยวออกมา
สลอยเพิ่นสิเมือนอนบ้านแล้ว
จะพ่อแล้วเด้อ เอามาส่ง
เมือนอนบ้านเดี๋ยวคุณยายเอ้ยยายรวยนอนนา
เอามาแล่น้ำน้ำไปน้ำบ่
ขี้คร้านเที่ยว เอาอีหอมมันขี่รถใหญ่เมื่อนำติ
ที่แล้วจนเอามาส่ง
ป๊าดเถอะพี่น้องเมื่อก่อนน่ะขี่รถนำยายรวยเดี๋ยวนี้ขี่รถใหญ่ อันนั่งด้านในต่างหากนะอีข้าวหอมเออ
บ่ได้เมื่อก็บ่ได้เมื่อบ่ได้
มาให้โชว์
เขา
บ่เมื่อก็ย่า
บ่เมื่อบ่เขาบ่ให้เมื่อ
เขาบ่ให้เมื่อเขาบ่ให้ขึ้น
<laughs> เขาบ่ให้เพิ่นเมื่อ
เขาอัดอยู่แล้ว
เขาบ่ให้ขึ้นเพิ่นย่างมา ปกติเปิดประตูรถนี่กระโดดขึ้นรถเด้
เฮ้ยแล่นไม่ลอย เขาบอกให้ลูกมันก็แล่นก่อน
ตีห้าเด้อมื้ออื่นอย่าลืม ไปหาเห็ด
มาแล้วเดี๋ยวออกมาส่งมันถว่า
ฮะ
มันแล่นขึ้นมามึงบ่
มันได้ขี่รถมาส่งให้หอม
เมื่อแล้ว สาวลอย
ได้เขา
นัดกันไปหาเห็ดมื้ออื่นพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าเห็ดเด้อมาลุ้นนำกันว่า สิได้เห็ดบ่มื้ออื่น
ไปไป
มันล่างไปตึกอีหยังบาทเนี่ย
ก็
กับข้าวแลงมาแล้วพี่น้องจ๋าต้มไก่ผู้ใหญ่ กับแจ่วพริกดิบ
อืม
แตงกวาแล้วก็ต้มข้าวโพดพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน
ค่อยมีเพลงตบ
อาหารบ้านเฮาแซ่บ
สิเฮ็ดจังใด ต่อหรือไหม
ๆมามามา
สบายดีพี่น้อง
เวลากินข้าวเขาห้ามร้องเพลงทำ
เออเป็นอะไรทำบ่
ต้มไก่นั่นเอง
บ่ให้ลอกเอาไปตก
สาวลอยเมื่อนอนบ้าน ยายรวยนอนนาข้านเที่ยวตื่นมาแล้วก็ลงโลดเนาะ กว่าสิเมื่อกว่าสิมามันก็เสียเวลาไปหลายพอสมควร แต่พรุ่งนี้ ก็ดำนาคือเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าช่วงเช้าก็สิงดเนาะสิพากันเข้าป่าหาเห็ดเปลี่ยนบรรยากาศ
ได้เบอร์บ่
ว่าส่งเลิกเนาะ
ป่าแตกแน่นอน
มันก็อยู่ไปย่างไปก่อน
ยังอยู่ ไปยังบ่แม่น
ไปทำมันเนาะ บอกก่อน
บ่แม่นเขานอนแล้วบ่มันสองทุ่มกว่า
ยังอยู่ดอก
กินข้าวเฮือนไผเฮือนมันเถียงไผเถียงมันพี่น้องก็บ่ค่อยเห็นกันบ่ค่อยมีเวลามาหากันดอกช่วงนี้เนาะต่างคนต่างดำนาต่างคน อ่าต่างหน้าที่ไผหน้าที่มันแต่ละมื้อ
อืมหยาบด้าน ข้าวผัดข้าวมีต้มเปื่อยกินบ่แซ่บ เนาะ เปื่อย
คุณยายนอนนา พี่น้องเห็นมือคุณยายบ่สังเกตบ่ดำๆยกเบิ่งดูยาย มือดำน่ะคืออัน
ควรทาน
คุณแม่กวนคามเลยพี่น้องมันล้างบ่ออก นอกจากหลายเดือนเผื่อมันจังหาย
บ่หลายเดือนแล้วก็ทำมือตลอด
มาบนบนนั้นแหละ
เอาเห็นนะ
แล้วกวนน้ำคามอันหม้อคาม
ที่จะดับนั่นแหละ
ที่เขาเจ้าย้อมเสื้อนะพี่น้องเสื้อน้ำคาม
เจ้าคือบ่ใส่ถุงมือ
นั่งเลยละ
เจ้าใช้ฝุ่นลายแม่ เจ้าหนาใช้มันไว้แต่เจ้าใช้ฝุ่นลายจะไม่ได้แล้ว มันเห็ดขาวองค์ลวกแล้วมันนั่นย่อมเสือมันบ่อยากดำมันโพดโผงอยู่หาลอยวะ
แม่
ปกติมันสีอุ้มทุ่มพันบ่โหดผลบ่ได้ขาว
เอา สรุปแล้วให้เป็นแม่เป็นลูกครับ ลูกคือสิหูจักว่าแม่
เขาบอกมา
บางเรื่องลูกก็หูเนาะ
<laughs> ก็บอกมา
อืม
บางเรื่องแม่ก็บ่รู้
ต้มไก่ยำนี่ก็มันเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่อุ้ยสู่ต้มไก่ยามเกี่ยวข้าวบ่ได้แซ่บ
มันก็มันอยู่
ช่วงค่ำน่ะแมงเม่าหลายหลายพี่น้องแต่มันหายไปแล้วเดึกมา สาวัสดิ์สิไปหาเห็ดนำอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
ไปค่ะ
ไปต้องลุกให้ไวนะสิบอกให้
ถ้าลูกบ่ไปก็ไปก่อนเลยเด้อ
ไปหาโคกหม้องเก่าพี่น้องต้องอันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
นั่งตก นั่งตกข้าง นั่งรั้วตะบุญบ่
เออดำนาถ่าเด้อยายรวยบ่ได้ไปก็ยายบุญ
ก็พอน้องเมย <laughs> อยู่ขาดน้ำ
เมืองกลาง
มวยเข้าไปบ่อีมวยเข้าไป
เมยเยอะ
มือไก่เนี้ย
ใส่
ไปแล้ว
พวกข้าวหน่อยเด้อแม่
ไปที่ถ่ายลงแบบนะ
แม่พวกข้าวหน่อยเด้อ
เอามื้อนี้น้องเมยคือแต่งตัวสวยขึ้นเหรอ
แม่ไปไหม
บ่เสื้อผู้ใดฝากมาให้
ว่าฉัน
คืนยากแล้ว
เดี๋ยวเพื่อว่า
เขาเจ้าฝากมาให้หรือว่าซื้อ
พยายามผักมาให้
เขาจะฝากมาให้
เอฟซีผักมาให้
อันนี้เสื้อ เอฟ ซี ฝากมาให้พี่น้อง เนาะบ่แม่นนางซื้อเอง
ไว้ค่อยชื่อเสียผักไม่อยาก
ปกตินางสิบ่ใส่เสื้อแนวนี้สิใส่แบบธรรมดาธรรมดา
ไม่มันนะสิ
เอาแล้วใส่นอน
แต่ว่ามื้อนี้อะนางใส่ชุดนี้ใส่นอนเด้พี่น้อง แต่ว่าใส่ออกข้างนอกกลางเว็นนี่ก็บ่กล้าใส่ เพิ่นบ่เคยใส่แนวนี้
ไอ้ไม่เริ่มจังหนาเลยไอ้เมย
อ้าว
ไปมาเริ่มใจนะ
น้องเซลน้องเซล
บ่แม่นเรามีผู้บ่าวหรอบ่ทำ
นี่เราไปแล้ว
ฮะ
ไม่ละ
เขาบอกว่านี่แหละ
หักกาย
เขาบอกว่าอยู่บ้านน้าน้องบัว
อ้าว
หน้าน้องบัว
แม่น้องบัว เขาคือบ่เคยบ้านได้ยินบ้านนี่วะ
หน้าน้องบัว
ชื่อนะ
ถ้าชื่อบีม
ชื่อบีมเจ้าชื่อเขาอีก
เขาเห็นแต่ลูกเขาเห็นแต่ม้อยหน่อยตัวห้อมันคืออยาก
จักข้อยบ่รู้จักอันผู้บ่าวอัน น้องเมยจักเทื่อรู้จักแต่ผู้สาวเจ้า ทำ
เนาะผู้สาวคือบ่มาดับนาซอย
ข้อยรู้จักแต่ผู้สาวเจ้า ผู้บ่าวน้องเมยน่ะบ่รู้จัก
ชื่อในประชาชน
อืม
เอาบ่แม่นสาว
อ้าว
บ่มี
ทิพย์บ่
อ่าสาวทิพย์มันเด้
อืม
แม่บ่แม่น
อ้าวบ่แม่นเพิ่นเขิน
เอา เอา
อันน้องทิพย์ก็สิดำนาเจ้าของ
เรา
บ่ค่อยเห็นมา
มันบอกข้างดำ
บ่มีเวลาว่างดอกพี่น้องช่วงนี้ก็ อยู่ไผอยู่มันเนาะ
แต่ผู้อยู่ใกล้ยังอยู่เลี้ยงไผเลี้ยงมัน
ต่างคนต่างยาก
คือเขากิมอนผู้อยู่ใกล้กับบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา
ไว้แห้งก่อน
ขนาดลูกน้องซิมอนพรชัยก็เขาบ่ได้มาใกล้ซุมื้อนี้เขาก็อยู่แต่นาเขา
เมาดำนะ
เมื่อกินไผกินมัน
โลกาดำนาเลี้ยงงัว
ขึ้นช่วยขึ้นช่วยคู่มือ
เขาก็บ่ได้มาหาเนาะ นอกจากบ่มีอยู่แล้วก็ บ่มีสั่งให้เขามาหาจั่งซี้
น้ำมือแรงกับไทยหน้าซอยพอเท่ามือขึ้นพรไทย
มืดแล้วค่ะ
พูดแจ๊
แต่ละคนน่ะก็คันบ่มืดก็บ่ได้ขึ้นบ้านบ่ได้ อั่น ขึ้นเถียงนา
ปีนี้ก็ได้ย้อนไทยนี่ปีหน้าให้สบาย
อยู่กลางทุ่งพู้น
เออปั๊บ
นี่กูจับรถเปลี่ยนมันก็
ลูกแล้วสิได้จับ
เขาไถนาได้แล้วปี
มีแห้ง
แต่ปีต่อไปเขาก็บ่อยากเห็นแล้ว
หน้าให้สบาย เขาแห้ง
เขาเป็ดแล้วเขากินข้าว อันนี้
ปีหน้ากับพึกน้องถ้ำแล้วขับรถไทย
อันนี้เขายังปวดเนาะ
ไม่อยากใส่เดี๋ยวอยาก
ปีนี้ก็ปีหน้า
เพราะเขาเป็นบ้าเลยช่วงนี้
ปีหน้าปีเฮอยังได้อยู่
หัก ก็ เขาให้โง่เอาบุก
กินข้าวแลงพี่น้องจ๋า
รถไถปี
กินแล้วแล้วก็นอนในบัดนี้ฟ้าวนอนแต่เว็น
มาอันนั้นเลยละ
มื้ออื่นสิได้ตื่นแต่เช้าไปหาเห็ดพี่น้อง อย่าลืมรอลุ้นนะพี่น้องจ๋า มื้ออื่นสิไปหาเห็ดละโงก
ได้ขึ้นบ่ได้พี่น้อง
เห็ดผึ้ง แต่ว่าบ่มีคิดว่าได้นั้นได้อยู่แล้ว บ่ บ่หลายก็น้อยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าไปหามื้อนี้ก็ยังได้หลายญาติ อ่า น้องของพ่อน้องธรรมจั่งซี้ กับ กับเอื้อยเพิ่นไปหาก็ได้หลาย เห็ดละโงกกำลังออก คือสิแม่นหาก็ออกมื้อสองมื้อเนาะ
ที่นั่นเขาหมักเฮ
อ๋อ
เอื้อยเนี่ยเพิ่นมาเป้าขี่รถมาใน
แม่นถ้าก็ออก
เห็นเฮ็ดเฮ
ทางแล้วเห็นจอนรอนอยู่เพิ่นว่าได้หกคัน
ถ้าเป็นอย่างป่ามันห้องเองมัน
เป็นหมู่อยู่เพิ่นว่า
นั่นแล้วเขาเขาเขาหมักเบิ่งนี่
อืม แสดงว่าออกหลายเนาะ
อืมเพิ่นว่ามันออกตัวที่เพิ่นว่า
เขาเจ้าน่ะ
เลยแล้วมันห้องเอง
อ่าเขาเจ้ายากดำนาจั่งซี้น่ะ เราไปหาเนี่ยมันสิ
เขาก็หมักเบิ่ง เลย
เลยวัน
หลายแล้ว บ่มีคนไปหาดอก
ทั้งลำทั้งห้อง
เพราะฉะนั้นมื้ออื่นนี่ก็เตรียมป่าแตกแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หาเห็ดมา อ่า เป็นเดือนแล้วเนาะ
ช่วงเดือนมันจะนะ
อืม
ช่วงเดือนทำปัญหาเห็นนะ
อืม ตั้งแต่เดือนก่อน
ช่วงแดด
ก็หึง
เห็ดละโงกน่ะมันสิออกอยู่สองช่วงแหละพี่น้อง กับช่วงดำนาแล้ว ช่วงนี้แหละ ปกติเราดำนาแล้วมันสิออกช่วงนี้
เนาะแต่ว่าอันนี้เขาดำหน้าทีหลัง
แต่ว่าเห็ดปวกก็สิออกอีกสองรอบเดะ รอบดำนาแล้ว แล้วก็รอบพู้นแหละสิเกี่ยวข้าว
เฮ็ดปวกก็ออกแล้ว
อืม
เขาเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ
เห็นไหม
แล้วก็เห็ดปวก เห็ดปวกหยังวะ
ออกว่าเขาเหรอ
เขาดอ
ฟัง
เออเขา
เห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกดำดำน่ะ สุดท้ายดอกน้อยน้อยอะ
พุ่นเข่าออกพุ่นอัน
แต่ว่าเห็ดปวกน้อยน้อยออกหลายหลายแถวนั้นน่ะ
ไอ้
ให้ปวก
อยู่บ้าน
ปวกเยอะแล้ว
ยังออกอยู่
มันออกแล้วเฮ็ดปวกก็เข้าได้อยู่เมื่อคืน
พวกก็พวกกลางนั่นแหละ
ออกก็บ่หลายดอก คือช่วงมันออกหลายน่ะ ไปไสเขาก็ได้
แม่น
โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย
ให้ปวกมันหายเนี่ย
ออกบ่ออกก็รู้แน่นอนมื้ออื่น สิพาเลาะป่า
หัวมันอื่น
ก่อนอื่นบ่มีต้องไปตามมัน
เด็กๆกัน
ลูกน้องเนาะ ซิมอนพรชัยคู่แฝด ไปนำแต่บ่รู้ว่านอนหรือยัง
โทรไปติน้องไว้โทรทางเน็ต
เขาบ่รู้
เขาบ่เติมเงิน
บ่มี
เติมบ่ค่ะ พระแม่เขาบ่
แต่บ้านเฮาน่ะสองทุ่มน่ะก็คือเดิกแล้ว
มันบ่
ท้องอิ่มกับย่าลูก ปากยังอยากอยู่ ปากน้อยๆที่อยากลาย
น่าไปหมอมาใจไม่น้อย
เบิดถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันเลือดลงเลย
ต้มไก่
ไก่แต่ซะ
มันชมโพดพอ
ว่าที่มันยังเต็มท้องวันนี้มันใหญ่อะ
เยอะไว้เยอะว่าง
อ่ะตักตักตักเดี๋ยวสิไปกินน้ำนี่ตักไว
เอ้า พี่จบเลยนะคะ
ยัง เอาสิจับหมอ
ตักออกก่อน
บ่มีคนไปจับกล้องบอก
ๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วก็พากันมานอนโฮมอยู่อันเถียงหลังนี่ เนาะเฮือนหลังนั่นก็สิมีแต่น้องเหมยกับ สาววันเพิ่นนอน ขี้ข้านเขาไปกินข้าวอยู่เถียงหลังนั่นแหละตั้งแต่มีครัวหลังนี่
โอเค
เขาว่าจังว่าไปอยู่เฮือนยังนั้นจังว่าฮุบไปอยู่เฮือนยังนี้
เอาพอ
เพื่อพูดกับเฮือน อยู่อยู่นะ
ขายาวหรืออะไรด้วยค่ะ
พี่น้องจ้า มาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พอคลิปหน้าเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะพ้อกันอยู่ป่าเฮ็ดมื้ออื่นพี่น้องไปแล้ว
สบาย
สบายดี
ข้าว
มันเลือดที่เฮาอยู่ที่
ครับครับ